สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรา WonderGUY ในรายการ Reaction
Reaction
ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็ไปเจออะไรมาก็ไม่รู้แบบผ่านตาผ่านตาในแอปแดงเออ
เออยังไง เอ อ
มันแบบเป็นอะไรของน้องอะไรนะซีซีนุนิวนุนิวอะไรนะคะ
เอ อ มีอยู่คู่เดียวนะฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Official Pilot
เออ
เขาจะไปทำเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็มาดูกันดีกว่าว่าตัว
เออ
Official Pilot จะเป็นยังไงกันนะคะ
เออ กับเรื่องอะไรอ่ะ คุณจัง
มนรักฮักอีหลี
มนต์รักฮักอีหลี
โอ้ยไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดที่ภาคใต้
<laughs> เออ เขาไป โอ้ ขึ้นมาก็รู้แล้วอยู่ภาคไหน อยู่ภาคอีสานนั่นเอง
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเป็น The Musical ด้วย
เฮ้ย
แสดงว่า
ทำไปเล่นไป
เราจะเห็นพี่ซีร้องเพลงบอ
เฮ้ย ท้องนะ อินคอนเสิร์ตแล้วมันกลับมาแล้วเหรอ
คอนเสิร์ต
วายนี้นะฮะ
เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
เออ ว่ามันจะฮักอีหลีจริงหรือเปล่า
เออ หรือว่ามันจะเป็นมนรักไหม
เออเดี๋ยวเราไปดูกันนะเออ
อย่างไรไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะ
เออ ดูมัน
เดย์
โอ้ ว้าย musical ว่ะ
ว้า
เลิ
ย
ศ เออ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดอย่าภัยเด
เออ เออ
โล
ต้องการจะ
เลิศ
ด
น้อย
เอ้ย ยังไง
เฮ้ย
น้อย
ฮะ
ปากน้อย
เลิศ
เสิร์ฟ
เออ
เออ เลิศ อุ้ย
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู
น่าทานจังเลยอ่ะ
่
อุ้ย
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
อุ้ย ชอบ
พี่อย่ามองว่าน้องสวย
ว้า
ว้า
ย
ย
พนา
ฮันน่า เลิศอ่ะ
หากจะดำก็ดำแต่
ว้า ย
พี่เปา
อุ้ย
อืม
อุ้ยแม่ไม่ปลื้มหรอให้ร้องเพลง
ก็มันเต้นกินรำกินนะเนาะ
แม่อาจจะเป็นนักร้องมาก่อน
บักน้อย อาทิตย์หน้าลูกป้าสิบวชไปห้องเพลงอยู่งานให้ป้าในเด้อ
เออ อุ้ยแล้วพูดอันนี้ด้วย
อุ้ยต้องอ่านซับดีๆเลยอ่ะ
มันต้องซอยข่อยเบื้องล้าน ไปบ่ได้ดอก
โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
เอาแม่ ก็เดี๋ยวน้อยฝากพี่ตาลเฝ้าลานแทนก็ได้ตัว
เออ
เออ
แมนจ้ะเออมือนันตาลบอกมีสอนพอดี เดี๋ยวเฝ้าแท่นก็ได้
แหละ
อืม เอ้ย
บ่ได้
อ๋อทำไมเรา
ไปเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยลูกค้ารอโดดแล้วเร็วๆ
เลิศ
โอ้ย น้อย เฮาเป็นวัยรุ่นเจนซี่ เฮาต้องเฮ็ดตามหัวใจแม่ ถ้าตัวอยากเป็นนักฮ้องอีหลีนะ
<laughs>
เฮาว่า ตัวทิมร้านไปโลด
ทีม
อืม
ให้ทีมลานไปแบบบักนิดก็พอ ข้อยเฮ็ดบ่ได้หรอก
อ๋อ
อะไรอ่ะ
พ่อกับพี่ชายทิ้งแม่ไปไงอาจจะเป็นแบบ
เสิร์ฟ
อ๋อแม่ก็เลยแบบ อุ๊ย
แม่เป็นอะไรอย่าง
อาจจะทำงานหนักเกินแล้วแบบเป็นลมหรือเปล่าไม่รู้
แม่
ไม่นะอย่าเศร้านะ
น้อย
สุดท้ายก็ต้องทิ้งความฝันมาดูธุรกิจแม่อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
แม่ฝากร้านแน่เด้อลูก
เออเห็นไหมล่ะ
โอ้ย
อะไร
สูตรส้มตำ Recipe
บักนิด
Recipe
ถือว่าซอยแม่ได้บ่ คนที่เลี้ยงพี่มาคือพ่อ ไม่ใช่แม่ ข่อยถามอีหยังเนี่ย
ฝาแฝดเหรอ
พี่พีเหรอ
คนที่เขามักเขากรีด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 เจ้า
ฝาแฝดเหรอ
เออ
เขาฮู้อยู่บ่ ว่าเจ้านี่มันเป็นงัวลืมตีน
คุณนิชคะ เดี๋ยวหลังจบโชว์ เย็นนี้เราจะมีถ่ายแบบกับแบรนด์นี้กันนะคะ
ว้ายยายนี่ ยายนี่
ไอ้หมดลมละ
บอกลาความฝัน
เออ
ฝากยูไปบอกเขาด้วยนะ ไอขอถอนตัวจากการเป็นพรีเซนเตอร์
Presenter
Got it?
Got it
ค่ะ
นี่มึงไปทำอีท่าไหนให้เขาถอนตัวได้ไวช้าง
ฉันเป็นแฝดอ่ะ
ผมพยายามแล้วจริงๆนะครับพ่อ
ฮะ
กูก็เห็นมึงพูดแบบนี้ตลอด
เออ
แต่พ่อครับ
ถ้ามึงพยายามจริงทำไมมึงทำอะไรก็เจ๊ง
ฉันชอบพ่อค่ะ
พ่อพ่อเชื่อผมเหรอครับ
ประเภทราชา
ที่ดินนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของมึง
อุ้ยเลิศงูเออเลิศ
พ่อครับ
ดูมัน
พ่อ
ยังไง
ว้าย
วายมันดูมีความแบบ
ใครอะพี่ช้างเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวนึก
ป๊อปปี้
ผมไม่ใช่ว่ะพี่ช้าง
อ้าว เอาอีหยังดีครับมื้อนี้
น้ำมาทำไม
เอา เซียวอีหยังครับคือบ่สั่งจากเทือ
เออ
นี่ครับพี่ช้าง
<coughs> ผมเอาตำไทยพริกขอใส่สองเม็ดละกัน ไม่เอา เปลี่ยนใจเผ็ดไป ไม่ไม่ใส่ละกันเอ็มไม่ ไม่แซบพริกสองแต่เอาเม็ดออกด้วยนะ เดี๋ยวลิ้นมันจะเผ็ดช้ำชอกใครจะช่วยอะครับ
ชิ้นมะละกอให้มันเล็กหน่อยได้ไหมครับ ก็ดูจากเส้นกินเข้าไปแล้วคงจะบาดคอ ก็อยากจะขอให้พี่ช่วยสับสับสับหน่อยอะครับ
สับสับสับหน่อย แล้วใส่ไข่เค็มหั่นแบ่งสี่ให้ด้วยนะครับ
ครกพี่ล้างหน่อยกินปลาร้ามันโชยมาละ ผ่านมาเป็นสิบเป็นร้อยพี่ไม่เคยล้างเลยเหรอครับ
เอ๊ะคิดไปคิดมาถ้าเอาเม็ดออกยังเผ็ดอยู่ล่ะ
งั้นพี่ผมไปเอาส้มตำแค่ไก่ปิ้งก็พอแล้วครับ
อีแก้วปิ้งไก่
เลิศ
ไม่ใช่ไม่เกรียมไม่มันมากเอาแค่ครึ่งปีกก็พอ
โอ้ย มาตำเองโลด
เออเกลียดอ่ะ อร่อยด้วยปะนี่
ก็ตำอร่อยดีนี่
อืม
บอสสื่อก็ยังมาบังหน้าร้าน
บังเบิ้งอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มึงจำกูไม่ได้หรือไง
เออ
อ๋อ บุแมนด้วยค่ะ ความจริงแล้วอีหน่อยนะมีฝา
ผมไม่ได้พูดกับคุณ
ใช่พี่ช้างไม่ได้ถามเธอก็ไม่ต้องพูด
เออ
สารแหน่
เออ ไม่ใช่ภารกิจของคุณ
ขั้น เรื่องปานนี้กูบอกขายแล้วปิดร้านหนี
เออ ยังไง
ไปแล้วนั่นไปแล้ว
อะไรขโมยสูตรเหรอ
บักน้ำกรุงเทพน่ามาเปิดร้านอยู่หน้าร้านเฮ้า
อ๋ออาจจะ ทิ้งสูตรหรอแล้วเขามาเปิดแข่ง
เอา
เอา
มากินนะคะฉันไม่กิน
มาหาผมถึงที่เลยเหรอครับเนี่ย ว่าจะชวนมางาน grand opening ซะหน่อย
ตายแล้วฉันมากินร้าน
ฉันก็มากินฟิวชั่นมันก็เออน่าสนใจ
เฮ้ยคุณคุณ
น้อยน้อย
พี่ช้างเฮ้ยเฮ้ย
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เอา
ไปเอาลูกเลยพี่ช้าง
เอา
เอา
เฮ้ย
ทำอะไรลูก
หยุดนะคุณเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
นั่นไง
มาเอา
เป็นบ้าหรือไง เฮ้ยเฮ้ย
บักกี้ขโมย
ก็ผมเห็นมันตกอยู่ริมถนนผมก็เลยหยิบมา
ยังมากี่ตัวแถวนี้สูตรแม่กูนี่
คุณมีหลักฐานเหรอ หรือว่าคุณจะจับผมส่งตำรวจจะตรวจยังไงนะ ว่ารสชาติอาหารร้านผมมันเหมือนร้านคุณอะ <laughs> ในเมื่ออาหารร้านผม มันเป็น
ฟิวชั่นเกลียดอ่ะ มุกผู้ชายบุก
มุกดราก้อนบอลแซดประมาณ
เกลียดอ่ะ
อยู่กันดีๆบ่ได้แม่นบ่ อีแก้ว
ยังไงสาดน้ำ
น้ำปลาร้าแน่นอน
เก่งใช่ไหม เก่งเก่งเก่ง
อะไรที่ ที่วัวที่ผม
น้อยน้อยน้อยมาพี่มาพี่มาพี่
สงครามเกิดแล้วค่ะ โอ้ย
มาเลย
โอ้
เอาตรงๆป้ามาขายอาหารฟิวชั่นอยู่ บ้านนาจะไปกลัวอะไร
อืม
บ่มีใครเข้ามากินหรอก ว้า
ว้าย
ย
เฮ้ย เส้นสปาเกตตี้กูไปไหนวะ พี่ช้าง ดูเสื้อพวกเราดิ ดูดิพี่ โอ้โห จะอ้วก
เราก็แกล้งกันไปแกล้งกันมา
เขาก็หยอกกันไปหยอกกันมาตามภาษา
แกแต่มันแกล้งแรงเกิน
เศร้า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 
เฮ้ย
จะเอาป้ายผมไปไหนนี่
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาป้ายผมขึ้นมา
เอาคุณก็เอาคืนมาก่อนตัว
เออ เอ้า สักก็โยนบ้างสิ
เอ
เออ
เป็นไงล่ะ เออ
โอ้ยก็ฝากเขาเก็บขึ้นมาด้วยนะสองอันนั่นน่ะ
เออ มันมาละ มาละ
โอ้ย โอ้
เออ เออ
เลยโอ้
เออ
น้อย
ตำส้มตำหวานเลยสิลูกคนเนี้ย
โอ้ย
ไก่ไฟลุกแล้ว
น้อย
มือยังนี่
ไก่ไหม้แล้วนะคะ
บ่มีหยัง
บุ้ย อยากสิทานอาหารฟิวชั่นแมนบอ
เฮ้ย เศร้าอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะเออ
เป็นจังไดร้านของป้า
ว้าย
ป้ามาทวงของของป้าคืน
อุ้ย
แรงมาก
โฉนดมากเนาะ
แม่เอาเงินไปกู้แน่เลย
เออ
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย หรือว่าเราจะชนะแล้ววะพี่
ชัวร์ผมว่าชัวร์
เฮ้ย
ไม่ติดนะ
โดนยึดที่ว่ะ
ติดอะไรคะ
ไม่ติดนะ
คือเธอจะติดอะไร
อืมอุ้ยโดนไล่ที่แล้วเหรอ
อุ้ย แสดงว่าแม่ตุยแล้ว
น้อย
อืมเศร้าเกินไปปะ
น้อง
น้อย ซับเอ่ย
สมใจแล้วบอ
สาแก่ใจจะบอ
เดี๋ยวร้านคุณก็จะได้เป็นร้านอันดับหนึ่งของที่นี่แล้ว
มันไม่เหมือนกัน
คือเขาแค่อยากมาแก้แค้นเพราะว่าเขาทำให้งานมันหลุดแต่ว่าฝาแฝดก็ทำไง เออเขาไม่ได้ทำปะ
ผมถามจริงๆ ทำไมจะถึงเกลียดผมขนาดนี้เนี่ย ตอนแรกก็ใช่ แต่ตอนนี้
ยังไง
เออ
เออ
รับอะไรดีครับ
เอ่อ มีส้มตำบ่
เออ
มึงละลาน โอ้
เฮ้ย
ย
เขาก็เลยชวนมาทำหรือเปล่า
ไม่เคยตั้งใจสักนิด
ว้าวเอาเพลงนี้มาซะเนี่ยเหรอ
จะแอบคิดกับเธอเป็นคน พิเศษ
โอ้ย
ไม่เคยจะรู
ดิสนีย์มากอ่ะ
้ สาเหตุแต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอ้เฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้
โอ ย เซนสปาเกตตี้ <laughs>
เป็นตัวแท
กัน
น
เหมือนอยู่กลาง
ว้
ว้
สายลมเห
าย
าย
มือนอยู่ในความฝัน
กระเทยมากอย่างเงี้ยเลยชอบสะใจกระเทยสุด
มันควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิ
colorful สุดๆอ่ะ
นหากคิดถึงเธอมากกว่านี้คงต้อง
ว้าย
โอ
หลง้
ย
รักเธอแน่เลยควรหยุดไหมใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานห
ฉันว่าเป็นหนัง
ัวใจหากคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง
โอ้ย
อุ้ยกอดหุ่นฟาง
นอนกอดหมอนถอนหาย
transition เมื่อกี้ดีมาก
ใจ และเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง
เออโอ
เธอ คิดถึงเธอ
้ โอ้
โอ้โห
ย ว้าย
โอ้โห
ใครมา
เออแฝดกลับมาหรือเปล่า
มาแล้วพี่หนึ่งมาแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะถ้าปูพรมมาขนาดนั้น
เออ เนช
นิช
อ้าว
โอ้ยแต่เออเออ
เลิศเนาะต้องแบ่งเล่นกันอะ
น้อยน้องรัก พี่กลับมาหาแล้วนะ
ทำดีอยู่
บักนิด มาเฮ็ดหยัง นีช นิด
นิช
นีช
เออ
นิด ช โว้ยสิมาเฮ็ดหยัง Who are you people?
<laughs>
พี่ก็แค่อยากกลับมาหาคืนวันเก่าๆกับน้องของพี่ไง
มาทำสกู๊ปด้วยเหรอ
เฮ้ย อีหยังวะ
เออเร็วเร็วนี้
เออ
coming soon
ยังไงล่ะ
ยังไง
เอาเป็นว่าฉันพร้อมซื้อแล้วค่ะฉันพร้อมเลย
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเลย
เออ
แค่ตัว pilot มาดิฉันก็คิดว่านี่เป็นตัว teaser จริงแล้วนะ
จริงคือด้วยความเป็นมนรัก มันก็จะเน้นเรื่องการใช้สีอยู่แล้ว
เออ
เพราะ
ถูก
ที่ดูอะคือเห็นหมดเลยว่าสีเลือกใช้สีที่ฉูดฉาด
เออ
อืม ให้มันดูมีความแบบ ว้าว
เออ
colorful มีความเฮฮาของบ้านนาอะไรอย่างเงี้ยเออ
แจ่มแจ่มเออลูกทุ่งลูกทุ่ง
ก็เป็น แฟชั่นในยุคแบบ
พูดออกมาค่ะ
คือแหยมตามที่แบบทุกคนเห็นเออ
อ่าใหญ่มาโสธรละกันเออ
เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักแหยมคืออะไร
ไอ้แยม ดอกบัวงามงามใจอยากได้อะอยากได้อยากได้อยากได้
นั่นน่ะอ่ะอยากได้กระเด็ดเอาจักดอกกระเด็ดเอา
ไอ้แยมมากไอ้แยมมันสีร้าย
เออ
เออนะคะ
ก็อาจจะมีการใช้สีแบบฉูดฉาดละกันให้เห็นถึงความสนุกของบ้านนา
เออ
มันเป็นแฟชั่นยุคนั้นมันจะเป็นแฟชั่นที่เน้นการใช้สีที่แบบไปเลยอ่ะจัดไปเลยอ่ะ
จัดจ้านไปเลย
ลิปสติกนี่คือไม่มีสีแดงนะต้องเป็นสีชมพูบานเย็น
ใช่
อะไรอย่างนั้น
เออสีนูนๆไม่มีนะคะสมัยก่อนมีแต่คำว่า
เออ ไม่มีนูดคืออะไรนูดมีแต่ป่วย
<laughs>
เออ
จริงนะคะ
แล้ววายของที่เราดูอะรู้สึกว่ามันดูมีความ musical จริงๆ
เออ
มันดูมีความท้องนา in concert you you know
ท้องนาอินคอนเสิร์ตสดิงสเดิร์ดอะสดิงสเดิร์ดระเบิดความมัน
คือนี้ชอบตรงที่แบบว่าเออมันเป็น
เนี่ย
musical ที่ที่จะพูดยังไงดีล่ะมันมี movement น่ะ
จริง
เออ
ภาพในวัยเด็กมันมันกลับมาเออว่าเรามักจะโตมากับละครเพลง
เออใช่ ใช่
feel เนี้ย
ได้เห็นอะไรใหม่ๆนะไม่ซื้อไม่แบบไม่คิดว่านูนิวจะมาพูดแบบเล่นละครพูดภาษาอีสาน
ไม่เออ ถูกต้อง ใช่แล้วมันมีชั้นเชิงบางอย่างตรงที่เขามีฝาแฝดแล้วมันเกิดการแบบผิดฝาผิดตัวตรงที่มันแก้แค้นผิดคน
เออ ถูก
แต่คำถามคือทำไมไม่ฟ้องเรามาแกล้งกันทำไม
แต่ไม่งั้นมันจะเกิดเป็นมนต์รักได้ยังไง
เออเพราะว่ามนต์รักเนี่ยมันต้องมีความโอลหม่านแบบรอมคอม
เออมันต้องมีความออนถูกมันต้องมี rom-com อยู่แล้วมันต้องมา
เออ
มีจุดชนวนเหตุให้เขามา
จริง
spark กัน
แต่ คุณแม่อ่ะคุณแม่ล้มป่วยเออรู้สึกแบบ
เออ
มันดราม่าเกินไปบ้านเราเราเรา
เอาแกไม่งั้น
มันก็ต้องมีคอนฟ lict ให้ตัวละครมัน
เออ
มีเส้นเรื่องต่อแต่แบบ
ใช่เพราะไม่งั้น มันจะเชื่อไหมล่ะถ้าสมมติแม่ไม่ล้มป่วยแล้วแบบแม่บอกว่าให้ลูกมาทำร้านต่อจากตัวเองแล้วทิ้งความฝันอย่างเงี้ยเออ
ก็จริง ก็จริงเออมันคือความฝันของเขาน่ะในการที่จะเป็นนักร้องอ่ะ
เออ ถูกแต่แบบคุณเนช
คุณนิชก็คือไปเป็นนักร้องอยู่ที่เมืองกรุง
เออ เขาก็ได้ไปเติบโตไงเห็นไหมล่ะมันก็แบบ
จริง
มันก็เลยมีคอนฟ lict ให้เราดู
จริงแล้วตัวของพระเอกเนอะก็แบบเอ้ยธุรกิจก็เสียหายจากการที่คุณนิช
เออ
ทำการถอนตัวออกมาก็เลยต้องตามมาแก้แค้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมาดูกันว่าชนวนอ่ะมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าถึงตามมาแก้แค้นขนาดเนี้ย
ใช่ ถูก
อืม
เนาะแล้วก็เขาจะแก้แค้นกันยังไงนี่แหละอันนี้อยากรู้
จริงแล้ว
หมายถึงว่าหลังจากที่มาเจอแฝดกันแล้วเนี่ยจากที่เขาตอนแรกเขาก็แบบแก้แค้นกันมาสักพักหนึ่งเขาก็มาหลงรักกันอยู่คุณนิสก็กลับูบ้านมา
อืม เออ ถ ก เออแล้วปมหลังจากนั้นมันจะแก้ไขยังไงด้วยความที่แบบ
เออมันจะยังไงนี่แหละเออ
เออใช่ไหมล่ะแล้วสามแก๊งสามคนที่มา แกล้งเขาหน่อยก็ไม่ติดสักคน
ไม่ติดสักคนเลยนี่ขอได้ไหม
ไม่แกก็ฉันต้องมีสักคนเป็นคนไป
<laughs> ก็ คน เป็นคนไป
ถูกไหมล่ะ
ถูกนะคะ
เออ แล้ว มัน แล้วมันดันทิ้ง สูตรอาหารไว้ทนโทษอ่ะแล้วคนที่มันมาแกล้งมันเหมาะเจาะพอดีเนกอะปะ
เออ
แล้วความผิดผาผิดตัวอย่างหนึ่งคือ อาหารฟิวชั่นในบ้านทุ่ง มันจะยังไง
<laughs> มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ หรือว่าเขาอันนี้ไงเขาแค่แกล้งเขาอาจจะคิดราคาแบบจานละสี่สิบเบาๆแต่ว่าเพราะว่าเอาฟิตฟิลแกล้ง
คือ
ไม่เอากำลงกำไรก็เอามาแกล้งไงเพราะบ้านก็รวยอยู่แล้ว
อืม ก็แบบ ชาวบ้านเขาจะงงว่า
แต่ชอบนะภาษาคิป้าถือแก้วไวน์แล้วอ่ะ
เออเธอแค่ว่าแบบ
อิโนอิโนมิ ตะบะคุงบออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว setting อ่ะชอบอย่างหนึ่งตรงคือตรงร้านของพระเอกอ่ะ
เออ
มันเป็นฉากแบบ musical จริงๆแบบฉากละครเวทีที่มันไม่ได้เป็นบ้าน
เออ เออเออเออก็เซตขึ้นมานะ
เออมันเป็นฉากที่ให้รู้ไปเลยว่าเนี่ยเซต เป็นฉากเซตมาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ยมันเหมือนดูละครแบบเวทีอยู
เอ่อก็จริง
เออแล้วมันสนุกนึกออกปะ
แล้ว ชอบทุกอย่างเลยตั้งแต่ movement ตอนแรกเลยที่แบบตอนที่กำลังร้องเพลงอยู่แล้วทุกคนแบบ ฟึบฟึบฟึบแล้วก็ปักปักปักอย่างเงี้ยโอ้โหแก
อืม คือ คือในชีวิตจริงอ่ะไม่ไม่เจออะไรแบบนี้
<laughs> อย่างนี้
แต่อาจจะมีบางคนที่อาจจะเล่นละครอยู่แล้ว
คีปไงคีปก็คีปไปกันไปเลย
ไม่บางคนในชีวิตจริงที่ก็จะคุยกับเพื่อนแบบ
เอาก็ ก็เป็นละครเลย
เป็นละครเลย
โอเคได้
แต่ชอบแล้วหลังๆมาตอนที่คุณนุนิวร้องเพลงมันให้ความแบบ เจ้าหญิงดิสนีย์
เอ อ
มันดูมีความแบบ live action อะ
แล้วไม่คิดว่าจะเอาเพลงเนี้ยมาใช้อ่ะ
จริงแล้วแบบโอ้แล้วมุมกล้องสวย
เออสวยจริงๆคืออยากดูแล้วเนี่ยอยากดูแล้วเอาตรง
ใช่ไหมล่ะ เออคืออยากรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปมเรื่องของช่องเรื่องของเพลงมันดูแบบ
เออนี่น่า คิดน่าจะต้องมีเพลงที่มันเลิศกว่านี้แน่นอนเลย
จริงแล้วมันดูลงตัวมันดูมีความแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ คือตัด pilot มาทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะดูแล้วเนี่ย
จริงแล้วอยากจะรู้ต่อว่าเขาจะแก้แค้นยังไง
เออนะคะ
เออ
ก็ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถลองมาคอมเมนต์กันได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคืออย่างไรเพราะอย่างที่บอกเลยว่าไม่ได้ติดตามแต่คืออยู่ๆมันขึ้น feed มาก็เลยแบบชวนมาทำกันด้วยว่าเออมันเป็นยังไงซิกับบนรักฮักอีหลีในครั้งนี้
จริง ใช่ อืม จริงแล้วคอมเมนต์มาด้วยว่าถ้ามีร้านอาหารอยู่สองร้านน่ะคุณจะไปร้านไหน
ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปร้านฟิวชั่นค่ะ
ดิฉันจะไปซื้อร้านของคุณนุนิวแล้วเอาไปกินที่ร้านฟิวชั่น
ที่ร้านฟิวชั่น
เพราะว่า มันมีอาหารปากแล้วมันต้องมีอาหารตาเนาะเออฟิวชั่นฟิวชั่น
มีอาหารตาเนาะ หรือบางทีก็อาจจะกินกลางถนนเลย เพราะว่าอยู่ตรงกลางกันเพราะบางทีแบบเราไม่อยากไปอยู่
จริงๆสุดท้ายเขาอาจจะมาเปิดร่วมกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
อุ้ยเออก็เป็นไปได
เออ้เนาะ
เออเอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงเพราะพวกเราก็ยังเฝ้าติดตามอยู่กันว่า
อืม
อ่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหมยังไงนะคะก็อย่าอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด
อืม
subscribe ได้ๆเป็นกำลังใจกับเราสองคนนะคะกับพวกเรา Wonder Guy ในรายการ Reaction นะคะสำหรับคราวหน้าพวกเราจะมากับคลิปอะไรหรือเรื่องอะไรยังไงก็ตามก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะวันนี้พวกเราลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Reaction อืม อืม บ๊ายบาย